ผมมาปลูกไผ่นี่ให้พาพ่อเฒ่าถมนาปลูกไผ่นี่เพิ่นก็ว่าบ้า ทดลองปลูกที่แรก2 ไร่ ก็ฮอดมื้อนี้ก็2 ไร่คือเก่าล่ะ เฉลี่ยก็สิอยู่ประมาณ 5,000 ฮอด 8,000 นะครับเว้าหลายไปเขาเจ้าก็สิว่าเอาส่ำนี้แหละอันหลายไปหลายเพิ่นก็สิว่าให้เฮา ส่ำนี้เพิ่นก็ว่าเฮาเป็นบ้าแล้ว
5,000 ถึง 8,000ต่อเดือน
ครับผมแม่น ผมวรวุฒิ โพธิ์ศรีทองครับเป็นเจ้าของสวนไผ่โอ้รักครับ ตั้งอยู่บ้านยางเครือครับ ตำบลเมืองแก่อำเภอมหาชนะชัยครับยโสธรครับ
คิดจังไดจังไดมาปลูกสวนไผ่แห่งนี้ครับ
ครับผมอันดับแรกนี่คือว่าผมได้ไผ่มา2 ต้นผมมาปลูกเล่นๆซื่อๆนี่แหละบ่ได้จริงจังดอกพอปลูกไปได้ประมาณเป็นปี2 ปีรู้สึกว่าแม่ว่าก็ไผ่ก่อหนึ่งอะมันออกหน่อหลายมันออกหน่อแซ่บออกหน่อกรอบคนมาซื้อหลายหน่อละ10 บาท20 บาทบ่ได้ขาดสาย เพิ่นก็เลยถามว่าไปเอาไผ่อิหยังมาปลูก จากนั้นมาผมก็เลยไปศึกษาเบิ่งจริงๆจังๆว่าไผ่ตัวนี้เป็นไผ่อิหยัง ที่เฮาเอามาปลูกเนี่ย ชาวบ้านคือว่ามันแซ่บมันกรอบมันหวาน ก็เลยได้ศึกษาจริงๆจังๆก็จังได้ไผ่ตงหวานเนี่ยครับมาปลูก
ชื่อแท้ๆของมันมีทั้งหมดจักชื่อ
ตามที่ศึกษาตามที่ฮู้มานี่คือกิมซุ่งตงลืมแล้งตงหวาน ตงไต้หวันตงเขียว ทั้งเบิดที่เอ่ยมานี่คือไผ่ตระกูลเดียวกัน แต่ว่าแล้วแต่สวนสิแยกออกว่าสวนใดสิมักชื่อใดประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมซื้อจากตงหวานมาผมก็ต้องเป็นตงหวานนำเขา
ปลูกมานี่ปลูกดนปานใดครับผม
ปลูกแต่ปี59ปลายปีช่วงปีใหม่ปี59ตอนนี้มาฮอด64ก็ประมาณ4 ปีครับก่อนอื่นสิบอกการปลูกไผ่เนี่ย มันปลูกบ่ยาก มันยากอยู่ที่ว่าสิ่งแวดล้อมชาวบ้านใกล้ๆเฮาน่ะเขาเจ้าสิยอมรับเฮาได้บ่ การที่ทำอิหยังแปลกใหม่ทุกอย่างก็ตามบ่ว่าสิเป็นปลูกไผ่เลี้ยงหอยเลี้ยงปูนงปูนานี่บ้าเบิด นี่มันสิสไตล์นี่คือบ้า เฮ็ดอิหยังมันคือหมู่คือบ้า ผมมาปลูกไผ่นี่ให้พาพ่อเฒ่าถมนาปลูกไผ่นี่เพิ่นก็ว่าบ้า แต่ว่าก็ยอมรับว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ดี เพิ่นก็ว่า มันปลูกไผ่ซื่อๆมันบ่ได้ขายนากู มันปลูกซื่อๆมันบ่ได้ขายผมก็อ่ะ ปลูกก็ปลูกลองเบิ่ง ก็เลยปลูก ก็ไถยกร่อง ปกติไผ่นี่มันต้องไถยกร่องอะไรแต่ว่าของผมดินมันหน่อยมันบ่พอผมก็เลยต้องไถยกร่องหนีน้ำเพราะว่าคันฝนตกมาน้ำมันท่วม ผมก็เลยยกร่องหนีน้ำ ก็บ่ต้องขุดลึกครับขุดแค่จอบเฮา ปลูกไผ่เอียงแค่45 องศา เพราะว่าลักษณะการปลูกไผ่นี่เอียง45 องศาเนี่ยมันสิ ออกหน่อเร็วกว่าปลูกตรง อันปลูกตรงปุ๊บไผ่มันสิแทงออกอ้อมเพื่อมันสิขึ้นตรงได้แต่คันเฮาปลูกเอียงมันสิออกจากตาตรงขึ้นเลย เคล็ดลับมันมีบ่หลายครับ มันปลูกง่าย การปลูกไผ่นี่มันบ่มีศัตรูพืชบ่มีหยังง่ายที่สุดในโลกประเทศไทยนี่บ่มีหยังง่ายปานปลูกไผ่บ่ต้องคนมือถิ่มไว้น้ำแก่หน้าก็เกิด ปลูกปุ๊บหดตะน้ำ ปุ๋ยเคมีบ่มีหยัง ใส่ลงไป มีหยังก็ใส่ขี้หมูขี้ไม้เอาเฉพาะใบมันนี่ใส่โคนมันนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับปุ๋ยไผ่นี่
อยู่นี่ทั้งหมดมีจักไร่ครับผม
ทดลองปลูกที่แรก2 ไร่ ก็ฮอดมื้อนี้ก็2 ไร่คือเก่าแหละ
ปลูก2 ไร่ ใส่ระยะเวลาโดนปานใดจังเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ครับผม
8 เดือนครับ6 เดือนนี่เริ่มแท่งนอ8 เดือนนี่สิเริ่มไว้ล่ำแล้วล่ำแรกล่ำสอง หลังจาก8 เดือนไปสิเริ่มตัดแล้วครับ ก่อหนึ่งก็สิไว้อยู่ประมาณบ่เกิน5 กอ 6 กอ ก่อหนึ่งก็สิประมาณ4 ลำ 5 ลำฮอด10 ลำบ่เกินนั้นครับ ดังนั้นเราก็ตัดหนอขายอยู่นี่ก็สิเน้นขายหนอสด แล้วก็หน่อไม้ดอง อยู่นี่ครับ
ปีหนึ่งเฮาได้ผลผลิตจากหน่อไม้หมดปีเลยบ่ครับ
ครับผม ข้อดีของไผ่ตัวนี้คือว่า ไผ่ตัวนี้นี่ขอแค่น้ำมีให้มันตลอดปี มันออกหน่อตลอดปี บ่ได้สนใจอิหยังบ่ได้สนฟ้าสนฝนแต่ว่าหน้าฝนนี่ก็สบายบ่ต้องเฮ็ดอิหยัง สับหน่ออย่างเดียวคือจังช่วงนี้ก็ บ่ต้องรดน้ำก็ได้คันฝนตก ขอแค่น้ำ ปุ๋ยฝุ่นนี่บ่เน้น ปลูกง่ายที่สุดในโลกคือปลูกไผ่
การปลูกเทื่อแรกเว้นระยะห่างต่อหลุมประมาณเท่าใดครับ
ระยะห่าง ที่ศึกษามาดีที่สุดนี่คือ3 เมตรขึ้นไป3 คูณ 3แต่ของผมนี่ปลูก2 เมตร 20ฮอด2 เมตร 50เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมบ่ได้คำนึงหยังผมคือว่าผมมีหลายก่อผมสิได้หน่อหลายผมคิดส่ำนั้น เกษตร บ้านๆ คันมีหลายก่อมันต้องได้หน่อหลาย แม่นบ่ครับผมก็บ่ได้คิดว่าบาดพอมันใหญ่ขึ้นมาแล้วใบมันคุ้มกันมันรับแสงบ่ได้บางต้นก็ตาย เพราะว่ามันสู้หมู่มันบ่ได้ ถ้าแนะนำให้ปลูกไผ่นี่ก็คือว่าต้องให้มันห่างกันจัก3 เมตรขึ้นไปครับจะดีที่สุด เพราะว่าใบมันได้รับแสงสังเคราะห์แสงมันสิเจริญเติบโตได้ดีกว่า แต่ตอนนั้นผมคิดผิด เพราะว่าผมเน้นหน่อผมก็เลยปลูกให้มันถี่ที่สุดให้ได้หลายที่สุด แล้วผลผลิตสิได้หลายที่สุดแต่ ซุมื้อนี้มันแก้บ่ได้แล้วครับมันแก้บ่ได้แล้วมันเลยแล้ว
ณ ปัจจุบันเฮามีรายได้จากการเฮ็ดสวนไผ่ เฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
เฉลี่ยก็สิอยู่ประมาณ 5,000 ฮอด 8,000 เนาะครับเว้าหลายไปเขาเจ้าก็สิว่าเอาส่ำนี้แหละอันหลายไปหลายเพิ่นก็สิว่าให้เฮา ส่ำนี้เพิ่นก็ว่าเฮาเป็นบ้าแล้ว
5,000 ถึง 8,000ต่อเดือน
ครับผมแม่นหน่อไม้เนี่ย ตอนนี้คือมีหน่อไม้สด หน่อไม้ดอง กิ่งพันธุ์ที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะ ทานนี่ ใส่ในครัวเรือนบ่ทันได้จำหน่าย แต่ว่ารู้สึกว่าดีถ่านมันกล้าแล้วก็บ่มีอันนี้หลาย ช่องทางการจำหน่ายตอนนี้คือ รับออเดอร์ทางเฟซแล้วก็เขาเจ้าโทรมาสั่งแหน่ ขายแต่นำเฟซก็บ่พอขายครับ คือว่าเฮาสวนมันส่ำนี้เฮาทันได้เครือข่ายบ่ทันได้มีละแวกนี้เขาเจ้ายังบ่ทันได้ยอมรับการเกษตรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เฮาก็คือขายหน่อสด คันเฮาปล่อยลำขึ้นไปปึ๊บเฮาก็ตัดยอดไปเฮ็ดหน่อไม้ดองแค่นั้นครับบ่ได้ส่งตลาดคันเฮ็ดแค่นี้อย่าไปถามหาตลาดแต่ก่อนผมเคยถามเขาผมไปซื้อกิ่งพันธุ์นำเขาผมสิไปขายไสผู้ใดสิรับผม แกก็เลยบอกว่าถ้าปลูกแค่2 ไร่อย่าไปคิดหนักครับ บ่พอขายดอกผมก็คิดว่าขี้คุยแท้วะ บาดมาปลูกมันแม่นความเพิ่นนี่ดี <laughs> มันบ่ได้คุยดอกเพิ่นเว้าอีดีนะวะ หน้าโคกหน้าดงมันบ่ค่อยได้เข้าได้หยังก็อยากให้ลองเปลี่ยนเบิ่ง เปลี่ยนเป็นปลูกไผ่ก็ได้ครับหรือว่าปลูกแนวอื่นก็ได้ปลูกหญ้าให้งัวก็ได้ซุมื้อนี้ว่าแต่ปลูกเฮ็ดอีหยังที่บ่หมู่บ่เฮ็ดน่ะ มันสิรอด คันบ่แม่นว่าเห็นเขาปลูกแล้วโอ้ยกูเฮ็ดนำเขาก็นะบ่รอด มันต้องเฮ็ดอีหยังแหวกใหม่ไปคือยังปลูกไผ่นี่ผมก็แนะนำคนที่ว่าเป็นอาชีพเสริมของคนที่ บ่มักเกษตรเอาไปลองปลูกก็ได้ มันเป็นสิ่งที่ปลูกแล้วบ่ต้องไปสนใจอิหยังมันหลาย ปลูกแล้วก็แล้วบ่ต้องไปใส่ใจมากมายบ่ได้พ่นยานั้นพ่นนี้บ่มี อันสิลองปลูกต้องลองหน้าฝนครับช่วงนี้นะครับนี่ช่วง มิถุนาพฤษภามิถุนานี่ช่วงฝนตกนี่หน้าลองคือไปเสียบไว้นำคันบ่อคันหยังก็ได้ต้นหนึ่งสองต้นลองมึงก็ได้ ให้ลองมึงก่อนจักก่อหนึ่งให้กินมึงก่อนให้แจกญาติพี่น้องเฮาลองมึงก่อนคันว่ามันแซ่บมันดีโอเคลองปลูกอยู่จังลอง ผมบ่แนะนำว่าให้ไปเฮ็ดเป็น10ไร่20ไร่เลย มันบ่ไหว เฮ็ดเกษตรนี่มันเมื่อยอยู่เด้ครับ คันใจบ่รักอีหลีนี่อย่าเฮ็ด ทุกอย่างมันคือเงินนะ คือการลงทุนทุกอย่างซื้อต้นไผ่มาก็50 บาทนะ10 ต้น500มันคือการลงทุนนะจะไปเฮ็ดเล่นการเกษตรมันต้องเฮ็ดอีหลี ถามว่ารายได้แตกต่างกันบ่แต่กี้ เพิ่นก็บ่ยอมรับเนาะผู้เฒ่า ซุมื้อนี้ก็เลยถามเพิ่นว่าเป็นได เฮ็ดนากับเฮ็ดไผ่มันไดโอ้ย มึงก็บ่พาพ่อเฮ็ดแต่โดนทำเอ้ยว่าซั่นมันบ่เฮ็ดยากคือเฮ็ดนาเด้ปลูกไผ่แล้ว คือแล้วเนาะ คือหลายว่าซั่นว่าดีกว่าเฮ็ดนาหลายส่ำนี้ว่าซั่นอันนี้เฮ็ดหลายมันก็สิเมื่อยเฮา เกษตรมันต้องเฮ็ดแล้วให้เฮามีความสุข เฮ็ดแล้วเฮาบ่เมื่อยหลายให้เฮาสบายๆนี่คือเกษตรมาถูกทางแต่เกษตรเฮ็ดแล้วนี่คิดหนักกูสิไปขายไสเนาะกูสิได้เงินไสมานั่นมันเกษตรผิดทางในความคิดผมนะ ผมว่าเฮ็ดเกษตรถูกทางนี่ เฮ็ดไปมันต้องม่วนไปมันต้อง มีความสุขอ่ะนั่นคือเกษตรถูกทาง แต่คันเกษตรเฮ็ดแล้วทุกข์ผมว่าเกษตรเฮ็ดผิดทางในความคิดส่วนตัวผมนะ
ลางหาพี่น้องอยากเข้ามาปรึกษามีเบอร์โทรบ่ครับ
ครับผมมีเบอร์โทรครับสวนไผ่โอรักนี่ครับโทรเลยครับ 089-052-7925 ครับ Facebook นี่ก็ตามชื่อเลยครับสวนไผ่โอรักคือ Facebook ของแฟนผม ของผมนี่สิเป็นสินค้าในแบรนด์บ้านสวนโอรัก ทั้งหน่อไม้ดองปลาแห้งแจ่วบองตอนนี้ผมกำลังผลิตสินค้าในแบรนด์ของเจ้าของ ในแบรนด์บ้านสวน คือว่าอยากเฮ็ดสินค้าของในสวนเจ้าของออกมาให้พี่น้องกินแบบปลอดสารแบบ สบายใจนะครับ
ช่อง YouTube มีบ่ครับ
ช่อง YouTube ตอนนี้ผมเปิดได้บ่ทันพอเดือนนะครับ ช่อง YouTube ของผมนี่คือเกษตรผ้ามวลเบิ่งชีวิตเกษตรกรบ้านเฮาไปใส่จันใส่เบ็ดยามปลายามมองนี่ละเกษตรผ้ามวล ฝากช่องนะครับช่อง YouTube ของผมนี่คือกด Subscribe ให้ผมแน่ ลองเข้าไปเบิ่งครับ สาระอาจสิหน่อยเน้นแต่ห้าช่วงนี้ แล้วก็ช่องไลน์เพิ่นนี่ครับก็เพิ่นมาถ่ายสวนผมถ่ายความรู้ให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้แง่งนี่เรื่องกับไผ่เรื่องหลายอย่างนี่ ติดตามช่องไอ้เพิ่นครับกด Subscribe เพิ่นครับทุ่งกุลา channel ครับผม ขอบคุณครับ